สวัสดีค่ะเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ แสงค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการบารานี เรสซิเดนซ์ค่ะ
ค่ะ โครงการบารานี เรสซิเดนซ์ของเรานะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นอิงลิชค่ะ ซึ่งเราใส่ใจคุณภาพทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องดีไซน์ สภาพแวดล้อม ความปลอดภัย งานก่อสร้าง ซึ่งเราเน้นคุณภาพที่ดีชีวิตผู้อยู่อาศัยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วการเดินทางก็เดินทางได้สะดวกมากเลยค่ะ ถ้าท่านต้องการที่จะเดินทางมาหาเราสามารถใช้ถนนพหลโยธินทางด่วนวงแหวนได้เลยค่ะ และการเดินทางที่จะเดินทางไปช้อปปิ้งจากที่นี่ไม่ไกลมากนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะในการที่จะไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต บิ๊กซี โลตัส รวมทั้งตลาดไทยด้วยนะคะ สถานศึกษาก็มีเยอะมากเลยค่ะ ที่นี่ของเรามีพื้นที่ใกล้ๆกับโรงเรียนสารศาสตร์คลองหลวง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต และมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยนะคะ
ค่ะ ถ้าในส่วนของสถานพยาบาลนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตและโรงพยาบาลภัทรธนบุรีค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้โครงการสามารถเดินทางไปสะดวกมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปชมบ้านตัวอย่างกันนะคะ
ค่ะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่บ้านแบบซีลอนค่ะ เป็นบ้านสมาร์ทโฮม ใช้ระบบ ไอ โอ ที by Samsung ค่ะ เป็นบ้านที่อัจฉริยะมากเลยนะคะ สามารถที่จะสั่งการได้ด้วยเสียงค่ะ มาดูกันค่ะว่ามันว้าวแค่ไหน Alexa play music.
Here is Spotify.
Alexa stop. แล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดผ้าม่านเปิดปิดไฟได้ด้วยนะคะ Alexa turn on back home mode. เห็นไหมคะว่าว้าวมากจริงๆเลยค่ะ
ต่อไปแสงจะพาไปชมห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกของเรานะคะ ออกแบบให้มีความกว้างนะคะ แล้วก็โปร่งโล่งนะคะ ส่วนบานประตูหน้าต่างนะคะ ออกแบบให้เป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ สามารถรับลมแสงธรรมชาติได้ทำให้ประหยัดพลังงานได้เลยเยอะทีเดียวค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องน้ำนะคะ ต่อมาเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวเราออกแบบเป็นครัวด้านในไว้ให้หนึ่งห้องนะคะ และมีเดินจุดระบบน้ำไฟไว้ให้รองรับสำหรับลูกค้าที่ต้องการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ
บ้านซีลอนนะคะ ชั้นล่างจะมีถึงสองห้องเลยค่ะ สามารถที่จะเป็นห้องนอนได้นะคะ โดยเฉพาะห้องนี้ค่ะ เพราะว่ามีประตูด้านข้าง สามารถออกไปยืนที่เทอร์เรสรับลมเย็นๆสบายๆ โดยที่เราไม่ต้องอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลานะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของ และอีกหนึ่งห้องด้านนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นห้องนอน ห้องอเนกประสงค์ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะห้องนี้ที่ติดกับที่จอดรถ ที่จอดรถของเราสามารถจอดรถได้ถึงสองคันคู่เลยนะคะ จอดได้สบายๆเลยค่ะ และทางเชื่อมเราก็ติด digital door lock ให้ด้วย เพื่อเป็นหนึ่งความปลอดภัยที่เรามอบให้กับผู้อยู่อาศัยทุกท่านเลยค่ะ
ต่อไปแสงจะมาชมชั้นสองนะคะ เริ่มต้นด้วยห้องนี้นะคะ ห้องอเนกประสงค์ชั้นสองห้องนี้สามารถปรับเป็นห้องนั่งเล่นชั้นสองได้นะคะ แล้วก็ปรับเป็นห้องพระได้ เพราะว่าเราออกแบบให้มีระเบียงด้านหน้านะคะ และประตูบานเลื่อนสามารถเปิดระบายอากาศได้ดีเลยค่ะ ถัดมานะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ ออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่ม ก็คือจะมีเป็นลักษณะเป็น bay window ให้นะคะ ด้านนี้นะคะ และตกแต่งเป็นกระจกสามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามานะคะได้นะคะ และทำให้ห้องนอนของเรานะคะ ได้รับแสงสว่างจากธรรมชาติได้ดีเลยค่ะ และบริเวณด้านนี้นะคะ สามารถตกแต่งเป็นโซฟาเบดนะคะ หรือโต๊ะทำงานเล็กๆเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น walk-in closet นะคะ และจะมีห้องน้ำขนาดใหญ่อยู่ในห้องนอนใหญ่เลยนะคะ ซึ่งจะตกแต่งด้วยกระจกเงาบานใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีแยกโซนเปียกแห้งไว้ให้ลูกค้าเลยค่ะ
ข้างบนเราก็มีห้องนอนอีกสองห้องค่ะ คือห้องนี้นะคะ และด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ และก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่เราออกแบบหน้าต่างช่องแสงให้มีขนาดใหญ่ เพื่อความโปร่งโล่งสบายมากขึ้นไปอีกค่ะ
ตอนนี้แสงพามาชมฟิตเนสของโครงการเรานะคะ ฟิตเนสของโครงการเรานะคะ ใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานเทียบเท่าระดับฟิตเนสชั้นนำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสองโซนด้วยกันนะคะ จะมีโซน cardio และโซน weight training นะคะ และมีอุปกรณ์โยคะสำหรับคุณผู้หญิงด้วยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่คลับเฮาส์นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยห้อง steam สระว่ายน้ำ ซึ่งสระว่ายน้ำของเราเป็นระบบเกลือค่ะ มีความลึกเมตรยี่สิบ ด้านนี้จะเป็นสระของผู้ใหญ่ค่ะ และด้านนู้นจะเป็นสระของเด็กนะคะ สามารถที่จะพักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติได้เลยค่ะ
หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบโครงการเราที่เราพาเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ เพราะโครงการเราใส่ใจคุณภาพในทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวบ้าน สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยที่เรามอบให้สำหรับผู้อยู่อาศัยทุกท่านค่ะ
ใช่ค่ะ และถ้าท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาด้านล่างนี้นะคะ
ค่ะ แอดกันมาเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ เรามีข้อเสนอพิเศษรอทุกท่านอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน แล้วเราจะรอต้อนรับทุกท่านที่โครงการนะคะ
ค่ะ แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ